อุ้ย สวัสดีครับ นี่ MVP Vlog Special วันนี้เราพามาที่มหาสารคามครับ เรามางานฟุตบอลลีซอคัพจังหวัดมหาสารคามอำเภอนาเชือกครับนี่ อันนี้คือสัญลักษณ์ของฟุตบอลลีซอคัพ จริงๆมันไม่ใช่ของมันไม่ใช่ตาลีซออันนี้เป็นตาของ นาเชือกเขา เรื่องปูนี่เขาขึ้นชื่อที่นี่ก็เลยเป็นรูปปู วันนี้ผมพามานี่ที่เห็นบรรยากาศวันนี้ก็คือสนามฟุตบอลเฮ้ยไม่ใช่นี่คือคาเฟ่ ซึ่งเราเดินทางมาถึงเช้านี้นะครับ ก็จะร่วมพิธีเปิดนะครับในฟุตบอลลีซอคัพวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมจริงๆฟุตบอลเนี่ย มันแข่งไปก่อนแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น รอบแรกๆนัด สองนัดสามแล้วอะไรเงี้ย ก็วันนี้เดี๋ยวจะไปดูพี่ทำไปจัดเอ่อไปร่วมร่วมพิธีเปิดนะครับ ก็จะมีเดินขบวนพาเหรดเข้าสนามมี พิธีการต่างๆ พวกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ประจำอำเภอประจำจังหวัดอะไรมาร่วมกันวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ บรรยากาศก็จะร้อนนิดนึงเพราะว่ามันจะกลางสนามเลยน้องๆเด็กๆก็อาจจะต้องร้อนนิดนึงช่วงแรกนะครับ แต่ว่าก็สนุกสนานครับสนามปีนี้เราใช้สนาม อีกสนามหนึ่งปรับปรุงมีไฟมีสนามมีการบดสนามที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับปีนี้ลีซอคัพครั้งที่ ยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสามเนี่ยไม่ใช่แค่จำนวนครั้งที่แบบเรานับนะมันคือ ยี่สิบสาม ปีครับผมทำฟุตบอลรายการนี้มา ยี่สิบสาม ปี ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเอ่อทุกๆคนในชุมชนนาเชือกของเราเนี่ย มีส่วนร่วมทั้งหมดเลยเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าที่สนามเนี่ยมันจะมีป้ายโฆษณารอบๆเนี่ย ฟุตบอลลีซอคัพเนี่ยผู้สนับสนุนเยอะกว่าฟุตบอลไทยลีกนะผมบอกให้อ่าเอาดีเอาดีป้ายเต็มรอบสนามคือผู้ผู้สนับสนุนทั้งนั้นนะครับคนในชุมชนอะไรต่างๆทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน คือผมจัดทัวร์นาเมนต์นี้ขึ้นมาก็เพราะว่าอยากให้น้องๆในแถบโซนภาคอีสานต่างจังหวัดเนี่ยได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลเจ็ดคน ตอนแรกๆเริ่มมาก็คือรุ่นไม่เกินสิบ สองปี ตอนนี้มีรุ่นสิบปีมาด้วยก็คือแยกเป็นสองรุ่นอยากให้น้องๆได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลสิบเอ็ดคนอย่างแท้จริงกันนะครับฟุตบอล รายการอื่นๆอาจจะแบบเจ็ดคนบ้างอะไรบ้างแต่ว่าของผมเนี่ยอยากให้มันเป็นสิบเอ็ดคนเลยให้น้องๆได้ลองเล่นดูบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ใครที่มีแววก็มีโอกาสได้แบบเข้ากรุงเทพไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพเข้าโรงเรียนดีๆน้องๆหลายๆคนที่อยู่ในไทยลีกปัจจุบันนี้ที่เป็นอดีตเป็นทีมชาติเนี่ยหลายๆคนก็เคยผ่านทัวร์นาเมนต์นี้มาก่อนนะอ่าอ่ะไปดูบรรยากาศกันวันนี้ครับก็ฝากกับลีซอคัพด้วยนะฮะใครที่อยากจะสนับสนุนปีหน้าเรามีทุกปีอยู่แล้วปีหน้าอยากสนับสนุนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Man of the Match ครับเรามีเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อย ไปดูกันนะฮะ
และเชียร์ มหกรรมกีฬาเทศบาลตำบลนาเชือกลีซอคัพครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ สนามโรงเรียนเทศบาลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม
ลีซอคัพเนี่ยเกิดขึ้นจาก ครูพละ คนหนึ่งในโรงเรียน อนุบาลนาเชือกเนี่ย เมื่อเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่ากว่า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ซึ่งตอนนั้นลีซอก็กำลัง กำลังดังอยู่ ครูคนนี้เนี่ยชื่ออุทัยมัชิตโนเป็นครูพละ ก็เห็นแนวทางว่า รู้มาว่าลีซอคือลูกหลานของคน นาเชือก เป็นคนนาเชือกซึ่งก็จริงๆแม่ของลีซอเนี่ยเป็นเป็นคนนาเชือก ไปคุยกับแม่ ขอ เอาชื่อลีซอเนี่ยมาเป็นถ้วยรางวัล ของการแข่งขันฟุตบอลระดับเด็กๆยุวชน สมัยแรกครั้งแรกที่จัดคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ใช้ชื่อว่าใช้ชื่อประกอบเนี่ย ว่ากีฬายุวชน ต้านยาเสพติด ลีซอคัพ ก็เกิดขึ้นการเกิดขึ้นเนี่ย เป้าหมายของของของงานนี้เนี่ย อันแรกที่สุดก็คือพูดง่ายว่าเอาชื่อลีซอมาใช้เพื่อ เหมือนกับว่าให้ให้ให้ ให้ให้มันมีคนจำได้ว่าเป็น ให้รู้จักชื่อให้รู้จักว่าลีซอคัพอ่ะ แต่เป้าหมายสำคัญกว่านี้ก็คือ ต้องการให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับ เด็ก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  ยุวชน ซึ่งในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ย มันเยอะมาก เยอะมาก ครู อุทัยก็ก็อยากจะให้ เอาดึงเด็กเนี่ยมาเล่นกีฬาซะมาเล่นโดยเฉพาะเรื่องฟุตบอล ก็เลยเกิดเกิดรายการนี้ขึ้น เพราะว่าลีซอ ก็คือ ชื่อของลีซอเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆได้เด็กๆเยาวชนได้ มันก็เลยเกิดขึ้น แล้วก็ต่อเนื่องมา มายาวนาน ยาวนานถึงประมาณ ยี่สิบห้า ปีแหละแต่ว่าเราจะเว้นช่วงไปโควิดไปสองปีประมาณนั้น คือพอดูย้อนหลังไปแล้วเนี่ยเราก็ได้ เด็กที่มันเกิดจากลีซอคัพเนี่ย เติบโตขึ้นไป หลายคน ไปเป็นเด็กของสโมสร บางคนก็ติดทีมระดับเยาวชนทีมชาติ
ครับผมภารกิจวันนี้กับการมาพิธีเปิดลีซอคัพครั้งที่ ยี่สิบสาม ก็ สำเร็จลุล่วงฮะภารกิจจบแล้ว วันนี้ก็มาร่วมพิธีเปิดเดินขบวนพาเหรดแจกเสื้อน้องๆที่ได้ Man of the Match วันก่อนก่อนที่แข่งไปนะครับ แล้วก็ของวันนี้ด้วย ก็เรียบร้อยทุกอย่างก็สมบูรณ์เรื่องของพิธีเปิด เดี๋ยวอีกที จบก็นู่นเลยฮะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาเป็นพิธีปิดครับ ก็วันนั้นจะเป็นตัดสินแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ผมก็จะมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็อยู่สนามบินแล้ว เดี๋ยวจะบินเดินทางกลับกรุงเทพเมื่อเช้ามาอ๋อตื่นตอนตีสี่ ตีสี่ครึ่ง
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ ห้าโมงเย็นนะลากมาเลยทั้งวัน นอนนอนตีสองนอนไปสองชั่วโมงครึ่ง อ่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวพาไปติดตามอีกแล้วก็ใครอยากให้ทำอะไรก็บอกนะอยากให้ไปไหนทำอะไรก็ว่ากันไปเออแล้วก็ฝากไม่ต้องกดหรอกไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกด subscribe อะไรนั้นอ่ะไม่ต้องสนใจหรอก <laughs> ฝากหน่อยฮะฝากหน่อยฮะปีนี้อยากให้ถึงแสนซับตอนนี้ห้าหมื่นยังไม่ถึงเลย <laughs> ฝากด้วยนะฮะฝากกดหน่อยครับผมเผื่อมีคอนเทนต์ดีๆต่อไปไงจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราครับผมขอบคุณนะฮะน้องร้องแล้วผมเสียงดังไปหน่อยโทษทีไม่ใช่เจอกันฮะคลิปหน้า